ปี 2021 แล้ว iPhone X ยังน่าใช้อยู่ไหม ไปดูกันเลย สวัสดีครับวันนี้มารีวิวให้ดูนะครับผมก็คือ iPhone X หรือ iPhone X นะครับผม เปิดตัวเมื่อปี 2017 นะครับผมผ่านไป 3-4 ปีและปี 2021 ยังน่าใช้อยู่ไหม วันนี้จะมารีวิวสัก ครู่คร่าวๆให้ดูนะครับผม อันนี้เป็น iPhone X 64 กิกนะครับผม ก็ได้มาในราคา 13,000 นะครับผม ก็ ไม่รู้ว่าเป็นเครื่อง refurbish หรือว่าอะไร น่าจะเป็นเครื่อง refurbish นะครับผม ก็ ถ้าถามว่า 13,000 เนี่ยคุ้มไหม ถ้าเอามาเล่นYouTube ดู YouTube เล่น IG อะไรแบบนี้มันก็ โอเคนะครับผม ก็ถ้าไม่ได้คิดอะไรมากนะครับผม เพราะว่าเครื่องมันก็3 ปีมาแล้วนะครับผม การนี้ก็อัพเป็น iOS 14.5 แล้วนะครับผม นี่ ก็โอเคครับผม 64 กิก 13,000 นะครับผม ก็กล้องคู่นะครับผม กล้องก็โอเคนะครับผม สำหรับในปี 2021 นี้เครื่องมันยังจะไหวไหมก็ ถ้าไม่ได้ใช้งานอะไรหนักมันก็ไหวนะครับผมว่านะ ก็แค่เล่นโซเชียลแบบนิดๆหน่อยๆนะครับผม ก็ใช้เป็นเครื่องสำรองไปนะครับผม พอร์ต Lightning ลำโพงคู่นะครับผมหน้าบนล่างนะครับผมสเตอริโอ ไว้ดู YouTube อะไรแบบนี้ก็โอเคครับ นี่ก็เป็น พามาดูรอบตัวเครื่องนะครับผม iPhone X นะครับผม 64 กิก สีขาวนะครับผม สีเงิน Silver อันนี้ CPU เป็นA11 Bionic นะครับผม RAM 3 กิก ก็ พอใช้ได้นะครับผม ถ้าเทียบกับ iPhone 12 อันนี้มันก็อาจจะสู้ไม่ได้นะ เพราะว่าเครื่องมันนานมาแล้ว แต่ก็เล่นได้ครับ